สวัสดีครับ ผมชื่อพงศิษฐ์โบราณนะครับ วันนี้ผมจะมาทำรายงานที่12นะครับ มีอุปกรณ์นะครับ เกจปรับคุณภาพลมนะครับ วาล์ว4-2นะครับ แล้วก็
ปรับคุณภาพผมไม่ปรับ
วาล์วกันกลับนะครับ แบบคลายลมแบบเร็วนะครับ แล้วก็กระบอกสูบ2ทางนะครับ อย่างแรกนะครับนำลมนะครับ เข้านะครับ วาล์ว4-2นะครับ ออกจากวาล์ว4-2นะครับ ไปที่วาล์วคลายลมแบบเร็วนะครับ ออกจากที่วาล์วคลายลมนะครับ ไปที่กระบอกสูบนะครับ ก็จากวาล์ว4-2นะครับ ไปที่กระบอกสูบสุดท้าย
มึงอุ้มเมียมึงไหวอยู่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยอุ้มไหว อุ้มอะปะเมื่อก่อน ตอนนี้เมียขึ้น
การเปิดนะครับ
เตี้ยเตี้ยกูอีกเตี้ยกว่าไอ้บังอีกมั้ง เตี้ยกว่าไอ้บังอีก
ก็ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ